สบายดีพี่น้องว่าสุขคนว่าสองสุวรรณจ้ะ ให้พาพี่น้องมาชมวิว อันนี้วังน้ำเขียวนะคะ เที่ยววังน้ำเขียวจ้ะ ชมวิวค่ะชมวิว สวยมากๆออกดอกสวยมากๆเลย Happy birthday
มามามา ไม่มาถ่ายรูปกับตาดู
Happy birthday พี่ว่า
ยินไหม
Happy birthday เดี๋ยวพี่ฝนก็ออกมา
เอา
พี่ฝนก็ออกมา
เอา เอานิ้วมาถ่ายรูปเร็ว เจ๋งด้วย
ไหนพี่ฝนอยู่ไหน พี่ฝนล่ะ
โอ้ไปถ่ายรูปไปนิ้งกับหัวมัน
โอ้นู่นนู่นนู่นอยู่กับป้าหนิงนู่น
กำลังหาทำเลถ่าย
นู่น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 
ไหนมองไม่เห็นอ้าว
นู่นป้าหนิงอยู่นู่น มาออกมาลูกออกมานี่มา มาเกาะดู มาออกมา วิ่งตามพี่ฝนแล้วพี่ฝนมาละ วิวสวยดูว่าอู้ข้างบนเนาะ ข้างบนนู่นน่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ข้างบนสวยกิน เห็นวิวไหมน่ะไปลงไปเลยหนูลงได้อยู่มา อันนี้มา ข้างบนพี่น้องชมวิว วิวสวยดีมาก เรามากัน3 คันไม่ใช่4 คันเนาะ มันอันนี้เนี่ย
สามคัน
เปียกหมดเลย ลงไปนอนวะ <laughs>
เปียกดิ
เปียกกันเด้นี่ มันเป็นอันนี้เนาะมันเป็นไซส์อันนี้เพราะ ห้ามดูดบุหรี่นะ เขาจับนะน่ะไปสั่น ฝนจะไปดึงลงมานะอย่าดึงนะ ดูป่งออกมาใหม่เนาะป่งออกมาใหม่ด้วย ป่งออกมาใหม่
กระบองเพชรมันมีใบด้วย เพิ่งฮู้
ไหน
ก็เดี๋ยวใบมัน
มันเป็นลายยี่ห้อหลายอย่าง อันนี้นางซื้อมาอันที่อันลำใหญ่น่ะ1,000
แต่ปกติบ่เห็นมีใบอ่ะ
เจอต้นใหญ่งามมีกันเนาะ
อันหน่อยลงทุนน่ะ6,000
ว้าว มันออกดอกแล้ว
ใช่ นี่เอาอันเนี้ยเนี่ยต้นมันมาตอนไหนมันเป็นยังเป็น
นั่นแล้วนั่นเด้นั่นน่ะต้นมันน่ะ นั่นต้นมันลำต้นนั่นน่ะเดี๋ยวมันออกมางอกออกมาเอง
เพาะก็เลยหาอยู่ไหนต้นมา
ก็นี่เด้ต้นมัน
มีอยู่กับต้น
จักแล้ว
เท่ากันนี่หก
พอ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 80 บาทเกือบ100เว้ย วิวไหลเลยเดี๋ยววิวสวยมากเลย วิวไหลเลยสวยเลย แม่เขาขึ้นมาอย่างสูงเลยเนาะทุกคน
เองเขาละนะ
ง่ายๆดูว่า ดูแล้วมันเอาไม้ขึ้นยืดขึ้นเฉยๆแต่ว่ามันวิวมันให้ ก็พี่น้องจ้ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ บ๊ายบายจุ๊บๆจ้ะอันนี้คือต้นอะไร คือต้นอะไรอันนี้นะ
ต้น30
ฮะ
ต้น30
มันเป็นอะไรไงต้น30
จักแล้วเดาเอา
คลิปมันก็จบเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า